สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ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 
โอ้ต้องบอกว่านี่เป็นคู่มวยสากลสถาบันยอดที่แฟนมวยชาวไทยเนี่ยตั้งตารอดูเลย
อย่างกับชิงแชมป์โลกนะความรู้สึก
ใช่เพราะว่าเป็นเป็นหลาย ๆ เป็นเป็นไม่กี่คู่นะที่ที่ประกบแล้วมันน่าสนใจมาก พูดถึงแชมป์ก่อนครับมวยในสังกัดเฮียจอมโว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จสิ้นแล้วดูรูปร่างเนื้อตัวเทียบกันแล้วเฮีย
สำหรับผมเหรอ
ครับ
เฮ้ยผมตอนแรกผมคิดว่าก้องฟ้าใหญ่กว่านี้นะ อันนี้เอาจริง แต่พอมาดูวันเนี้ยเฮ้ยสูสี
ครับ
สูสีเพราะอย่างที่รู้ว่าก้องฟ้ามาจากเวท ต่อยไฟต์แรกเท่าไหร่นะเราร้อยยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ร้อยสิบ
ไม่ไม่ดิหมายว่าที่ต่อยมา
เคยขึ้นไปถึงร้อย
ร้อยแปด
สากล
ยี่สิบสอง
ร้อยสิบสอง
อ่าเคยอ่าร้อยยี่สิบสองอ่าแล้วก็ค่อยๆลดค่อยๆลดลงมา
เคยขึ้นไปถึงร้อยยี่สิบสอง ครับ
นะครับตอนแรกก็โอ๊ยกลัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ดูวันดูวันนี้แล้วก็โอเค
ครับ ครับเฮีย
ดูแล้วโอเคครับ
ในส่วนของจอมโวเป็นไงครับ ดูแล้วกังวลอะไรไหมเฮียพอพอเทียบรูปร่างแบบนี้แล้ว
จอมโวดูรูปร่างแล้ววันนี้ไม่ไม่กังวลนะนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างรู้สึกโอเค
ครับ
นะครับ ว่าจอมโวโอเค วันนี้เนื้อตัวฟิตดี แล้วก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกที่ลงมาซ้อมที่ที่กรุงเทพ
อืม
นะครับ ที่ค่ายกาแล็กซี่
ครับ
ครับ
พูดถึงก้องฟ้าหน่อย เป็นไงบ้างดูคู่ชกแล้วเป็นแชมป์ด้วย แล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นการออกนอกบ้านครั้งแรกในการชกมวยสากลอาชีพเราเลย
ใช่ครับ ครั้งแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับ
กดดันเรื่องอะไรน้อง
หลาย ๆ อย่างครับ
หลาย ๆ อย่าง
ใช่
มองหน้าโปรโมเตอร์มองหน้าคู่ชกแล้วความมั่นใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความมั่นใจผมเต็มร้อยตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าชกกับจอมโบแล้วครับ
เต็มร้อยเลยทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
ใช่ใช่
เพราะว่าจอมโวในอดีตทีมชาตินะ
เพราะผมอยากชกครับ
อยากชกกับเขาใช่ไหม
ใช่ใช่ผมอยากวัดด้วย
คิดว่าเกมมันจะออกมาแบบไหนครับ
ทุกอย่างพูดไม่ได้ต้องวัดบนเวทีอย่างเดียวครับ
อ่ะตอนเนี้ยอยู่ได้อยู่ใกล้ๆกันแล้ว มีอะไรจะพูดกับพี่เขาหน่อยไหมเพราะว่าพรุ่งนี้จะซัดหน้ากันแล้วอ่ะ
เอ้ ย
ก็เต็มที่ครับ
อ่ะมองหน้าพี่เขาหน่อย
เต็มที่ครับ
อ่าจอมโวมีอะไรจะพูดกับน้องไหม
ครับผมก็ให้น้องเต็มที่ผมก็เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับพูดถึงการซ้อมไฟต์นี้เรามาซ้อมที่กาแล็กซี่เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการมาซ้อมค่ายมวยสากลอาชีพ แบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกเลย มีความแตกต่างจากมวยสมัครเล่นไหมน้อง
ครับผม เอ่อมีครับ
ต่างกันตรงไหนบ้าง
บอกเลยว่ามีบอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ใช่ไหม
เยอะ
เห็นฟอร์มก้องฟ้าแล้วเขาเป็นมวยสากลอาชีพที่มีประสบการณ์มากมาย กังวลอะไรไหมครับตรงนี้
ก็ไม่กังวลนะครับเพราะว่าเรามี
ไม่กังวล มีทีเด็ดอยู่แล้ว
โปรโมเตอร์
อืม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 ถ้าจะพูดอะไรกับน้องเขาก่อนขึ้นเวทีพรุ่งนี้อยากจะพูดอะไรกับน้องเขา
อันนี้ขอ อยากให้น้องเอ่อทำเต็มที่ครับผม มัน
คิดว่าครบยกไหม
ต้องดูอะครับดูบนเวที
ต้องดู ก้องฟ้าคิดว่าครบยกไหม
ไม่อยากคบครับ
ไม่อยากครบเอาเฮียโปรโมเตอร์มองว่าครบยกไหมคู่นี้
ถ้าพูดอย่างเป็นกลางจริงก็ผมผมมองว่าครบยกแต่จะเป็นครบยกที่ที่สนุกตื่นเต้น
อืม ครับ
นะครับผมว่านักมวยทั้งสองคน มีมีดีคนละอย่างนะพรุ่งนี้ใครเอาอย่างที่ตัวเองถนัดที่สุด
ครับ ครับ
ออกมาใช้ได้ก็ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะ
ครับ เอาละครับเฮียใกล้ถึงไฟต์สำคัญแล้วมีอะไรพูดกับน้องๆนักมวยสองคนที่จะชกกันวันพรุ่งนี้ไหมครับเฮีย
ก็เอ่ออย่างแรกต้องขอบคุณทาง <coughs> ทางเพชรยินดีก่อนนะครับ ที่อุตส่าห์ให้ก้องฟ้ามาชกในแบบนี้ อย่างที่รู้ว่ามวยสากลในประเทศไทยเนี่ย ไฟท์แบบนี้ไม่ค่อยมีนะ ไฟท์แบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ให้น้องๆทั้งสองคน ให้น้องสองคนทำเต็มที่นะครับทำให้พรุ่งนี้เป็นวันที่เป็นคู่มวยที่สนุกนะครับ แค่นี้ทำให้เต็มที่ครับผม
ครับอ่ะก้องฟ้าพูดอะไรกับแฟนมวยแล้วก็กับโปรโมเตอร์และคู่ชกหน่อย
ก็ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับ ที่ได้มาชกในศึก The Fighter Thailand ครับ
TL The Fighter World Boxing
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
สนุกแน่นอนครับ
ครับอ่ะจอมโวฝากแฟนมวยนิดนึง
ครับผมครับ สวัสดีครับผมจอมโวกสังลำพูนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้มันแน่นอนครับ
ครับ สุดท้ายโปรโมเตอร์ครับ ฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึงครับ
นะครับพรุ่งนี้ครับ อย่าลืมครับ Workpoint ช่อง 23 เริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ติดตามได้จากช่องทาง Facebook The Fighter Thailand แล้วก็ YouTube TL Boxing Promotion พรุ่งนี้ครับผมเจอกันครับ
นี่แหละครับ เป็นคู่เดือดที่แฟนมวยสากลทั้งประเทศไทยรอคอยวันพรุ่งนี้ครับเวิร์คพอยท์ทีวีถ่ายทอดสดรอติดตามครับ จบแบบไหนจบอย่างไรใครน็อกใครเข็มขัดจะอยู่ที่เอวใคร รอติดตามขอบคุณทั้งสามท่านครับผม
ครับผมครับครับ